Good morning. Today is Conman แต่ปีนี้เราจะไม่มี Conman นะคะ เพราะเรามี Plant Man ไปดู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 
วันนี้เรามีกิจกรรมถึงกี่โมงคะ
ทั้งวันเลย เพราะว่าปีนี้เราจะเน้นทำกิจกรรมด้วยกัน เรามีทั้งหมดสามตึก มีตึกตรงนู้นหนึ่งตึก
อืม อ๋อหนึ่ง
สอง
สอง
แล้วก็สาม
สามเค
แต่ว่าทั้งปีอ่ะเราทำงานเราไม่ได้ทำงานด้วยกัน เราไม่ได้เจอหน้ากัน เพราะฉะนั้นเราจะมีกิจกรรมด้วยกันในวันนี้
อืม
อืม ปีละหนึ่ง
แต่วันนี้เรามีจะทำ เออเรามีจะทำอะไรวะ
เรามีจะทำเราจะทำอะไรบ้างอ่า
เราจะทำอะไรกันบ้างเออ
เรา หนึ่งปลูกต้นไม้สองทำความสะอาด
อ่า
แล้วก็สามเราจะทำอาหาร
เฮ้ย เฮ้ย โอเค
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศการทำกิจกรรมของเรากัน
ไปดูกันเลยบรรยากาศ
เย้
จะเป็น con-man รอบที่สามสำหรับบริษัทครับ วันนี้ขอเป็นวันแรกที่ผมไม่ต้องออกคำสั่งแม้แต่อันหนึ่ง ผมก็เลยจะขอยกให้ con-man เป็นอยู่กับเซที่จะเป็นผู้จัดการของห้อง con-man วันนี้เดี๋ยวผมยกให้เซออกแบบแผนแล้วก็ออกคำสั่งวันนี้เลยครับ
โอเค um good morning everyone <laughs> เนาะ um กิจกรรมปกติ Conman Conman ทุกคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร Conman คือ construction and maintenance ก็คือก่อสร้างและปรับปรุง แต่ว่าโดยที่เราอยู่ที่นี่มาหนึ่งปีแล้ว แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็
กิจกรรมเราจะเริ่มสิบโมง
แหมนาฬิกา เอามาแกนึง
ถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มปลูกต้นกล้วยกันแล้ว เลิกแหม
ขาวยาวตื่นตื่น
เขาอย่างปลูกบัดซื่อกันดิ
ทำไมกล้วยนะมันขึ้นทาง เอาแนวนี้ก็ได้ อ่าวางงั้นเลย
โอเคจ้ะต้นกล้วยต้นที่สามของออฟฟิศนะคะของออฟฟิศ
พี่ปุ้ยปลูกจากตรงนี้ไปถึงของพวกผมก็ได้ครับผมจะหลังลงไปเลย
<laughs> ช่วงเวลาแห่งความสนุก Very good ถ่ายรูปหนึ่งสองแชะโอเค good
อันนี้เลยอ่ะ
ว่าไง
แต่มีกระเทียมไหม
Activity ตอนบ่ายสามทำอะไร
กระเทียมมี อันนี้คือทำอาหารค่ะ แล้วก็ถ่ายผักตู้ ทำอาหารเราจะทำเองกินเองนะคะ เรามี station ว้าวพ่อครัวพ่อครัว กำลังลนหมูอยู่ค่ะ
น้ำมันนั้นกับ
กระเทียมดอง
กระเทียมดองครับ
โอเค เราข้ามขั้นตอนในการ เลือกทีมนะคะ แต่ว่าเราแบ่งเป็นสี่ station เนาะ คืออันนี้ก็จะเป็นน้ำเงี้ยวอยู่ตรงนี้ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นยำนะคะ ยำ แล้วก็ตำ ตำอยู่ตรงนี้นะคะเปรี้ยว <laughs> ตำค่ะตำตำ แล้วอันนี้ก็จะเป็นยาง
อันนี้ได้เผาตึงว่าแล้วมาดังถ่าน
ยางอยู่ตรงนี้ อ่า เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วคือทีมสตูดิโอทุน นี่ได้อยู่ทีมย่างค่ะ จุดเตาเผาทุกวันก็ได้มาจุดเตาย่างสักที แต่เนี่ย
น้ำมันเหรอ
เดี๋ยวไปเช็ค
อืม